ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับนี่คือครัวคุณต๋อยและวันนี้สอนทำอาชีพครับ ใครก็ตามที่ไม่มีอาชีพเร่เข้ามาทางนี้เลยเพราะว่าเจ้าของอาชีพที่มาสอนในวันนี้ของเราเนี่ย
ครับ ครับ
มีอายุในการทำยืนยาวนานถึงเกือบ60 ปีครับ
โอ้โห นานมาก
ตลอดเวลาตั้งแต่รุ่นเรียกว่าคุณพ่อคุณแม่คุณน้านะฮะและไล่จนมาถึงเจ้าตัวเขา
ครับผม ครับ
มันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งซึ่งผมเนี่ยเห็นแล้วผมน้ำตาจะไหลเพราะตอนเด็กๆพวกผมกินไอ้นี่กันจริงๆ
ครับ ครับเกิดที่ฝรั่งเศสขายเยอะ
ชอบมาก อ๋อ
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ส่งมาเรียนที่โพทองครับ
อ๋อ
ไปอยู่อ่างทองอยู่พักหนึ่งนะฮะ
ว่า
น่าจะได้ทานนะ
น่าจะได้ทานครับเป็นมันย่างโบราณ
อ่า ครับ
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 มันย่างโบราณที่ว่านี่คือมันสำปะหลังครับที่ว่าย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วมันมีเหมือนน้ำเชื่อมอยู่เต็มไปหมดและราดกะทินะเดี๋ยวนี้หาทานไม่ได้แล้ว
โอ้
ผมจึงบอกว่าถ้าท่านดูรายการนี้อยู่คนนี้เขามีความสามารถแล้วก็ทำมาร่วมๆทั้งหมด60 ปีตั้งแต่รุ่นน้าเขาจนมาถึงเขา เขาเอาความรู้นี้มาบอกกับเรา นี่คือรายการเดียวในประเทศไทยนะครับที่เขามาออกแล้วเขามาบอกสูตรให้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านไม่มีอาชีพแล้วอยากมีอาชีพที่ท่านทำแล้วจะพิเศษในหมู่บ้านของท่าน
ครับ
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 ในชุมชนของท่านในตลาดของท่าน
ครับ
ท่านเอาไปได้เลยเพราะผมเดี๋ยวนี้ไปตลาดไหนก็ไม่เคยเห็น
ไม่
ครับ
นะฮะ
น้อยน้อยมาก
น้อยน้อย
คือถ้าจะไม่เห็นเลยก็ว่าได้
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ดูดีๆมันเป็นอาชีพได้จริงๆร้านนี้ชื่อร้านแตงมันย่างโบราณ
ครับ
ครับ
แล้ววันนี้เจ้าของมาเองขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณเพียรแก้ววิเศษจากร้านแตนมันย่างโบราณครับ
โบราณ
พี่เพียรสวัสดี
ดีค่ะ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
อ่า เพียร
ขอกอดที
ค่ะ
เก่งมาก
รักจริงนะ รักคนที่ทำงานแบบนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะท่านผู้ชมจะรักเขายิ่งขึ้นความจริงถ้าถามว่าคนอย่างเขาตระกูลเขาครอบครัวเขาทำอย่างอื่นได้ไหมผมตอบได้ตรงๆเลยว่าทำได้ ทำได้จริงๆแต่ว่าการรักษามันไว้และการทำมันไว้นี่สิยาก
ครับ
การทำใจให้ว่าไม่ทิ้งมันไปจากคุณน้ามาถึงตรงนี้50 กว่าปี
ใช่ค่ะ
มันอยู่ตรงไหนไอ้ที่เราขายจริงๆร้านที่เราขายอยู่
ร้านที่ขายจริงๆอยู่สะพานหันค่ะ
สะพานหันครับอยู่ตรงไหนของสะพานหัน
อ๋อ
อยู่ตรงตรงข้ามกับสำเพ็งอะค่ะ
อยู่ตรงข้ามสำเพ็งเลย
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
โกงข้ามโกงข้ามคนพูดโกง
ตรงตรงตรง
คือข้ามไปอะค่ะข้ามไปก็คือสำเพ็ง
ข้ามอย่างนี้ คนพูดอย่างนี้เนี่ยนะจังหวัดอะไรเนี่ย
คนเมืองแล้วเนี่ย
อยุธยาค่ะ
อยุธยา
นั่นไง
คือ
อ่างทองอยุธยาสิงห์บุรี
กงข้าม
สุพรรณโกงข้ามเนี่ย
กง
กงข้าม
ถ้าโกงข้ามเลยใช่หมด
อ๋อไปออกเสียงเป็นกอไก่เงี้ยเหรอ
กอไก่
กงข้ามกงข้ามกงข้าม
กงข้าม
เขาขายที่สะพานหันแล้วเขาเล่าให้ฟังว่าทั้งหมดจริงๆแล้วมัน50 กว่าปีที่เขาเคยเห็นมาที่น้าทำมาใช่ไหมแล้วก็มาถึงเรา
ใช่ค่ะตอนถึงเรา
เขาบอกว่าในตรอกสะพานหันตรงนั้นสมัยก่อน
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมสมัยก่อนตรงสะพานเขาขายมันกันอย่างนี้เกือบทุกบ้าน
ใช่ค่ะ
อย่างเรานี่เราขายเรียกว่ามันย่าง
ใช่ค่ะ
คนอื่นก็จะขายเป็น มันอย่างอื่น
มันอย่างอื่นคือมันทิพย์มันอะไรมีหลายอย่างค่ะ
มีทุกๆมันไงที่เขาขายกัน
ครับ
อ๋อแต่ก็เป็น
เป็นมันก้อนๆก็มีไอ้มันที่เป็นก้อนๆกลมๆที่
อ่า ปั้น
กลมๆ
เผาอ่ะ
กลมๆปิ้ง
นั่นคือมันทิพย์ค่ะ
อ่า
มันทิพย์
อ๋อเขาเรียกมันทิพย์
ๆเอามันทิพย์
ทิพย์ถ้ามันยาวๆก็คือมันต่อเผือกค่ะ
อ๋อ
มันต่อเผือก
มา
มีมันหัวเสือด้วย
มีค่ะ
นี่
อ่า
เขาจะขายกันอย่างนั้นทั้งตรอกเลยนะท่านผู้ชมสมัยนั้นเดี๋ยวนี้เหลืออยู่เจ้านี้ครับ แตนมันย่างโบราณที่สะพานหันทำอย่างไรจะเป็นอาชีพได้อย่างไรดูพร้อมๆกันเลยครับ นี่ครับอันนี้เอามาทำที่บ้านนะครับท่านผู้ชมให้ดู เราดูภาพพร้อมๆกันและอธิบายฟังนี่คือมันอะไรครับ
อันนี้คือมันสำปะหลังค่ะ
เอามาทำอะไรครับ
เอามาปอกปอกแล้วก็ย่างนะคะ
ครับเดี๋ยวครับใจเย็นๆตามภาพนี้หนึ่งปอกก็คือปอกเอาเปลือกมันออก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับปอกออกไป
คือว่าให้เหลือเปลือกหน่อยแล้วคือนี้คือขัดมัน
แล้วก็เอามา
เอามาย่างค่ะ
เดี๋ยวก่อนย่างล้างอยู่ฮะ
ล้าง
นี่มัดอะไรครับมัดอะไรครับ
ล้าง
มัดลวดค่ะไม่ให้มันแตก
แล้วก็ มัดลวด ไม่ให้มันแตก
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีละเรื่อง <coughs> นะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมปอกเปลือกเสร็จล้างให้เรียบร้อยเอามาแล้วย่างแต่นี้เตรียมถ่านอันนี้ขั้นตอนสำคัญที่สุดสำหรับการทำอาชีพ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำยังไง
อันนี้คือเทถ่านแล้วก็ร่อนค่ะเอาไฟแดงใส่ถ่านดับ
นี่ถ่านดับตั้งอยู่ข้างล่าง
อืม ใช่ค่ะ
ไปทำถ่านให้มันแดงขึ้นมาเป็นไฟแล้วเอามาใส่ข้างบน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วพัดวีจนมันไฟขึ้น
ไฟขึ้น
หลังจากนั้นจึงนำกลบถ่านโดยขี้เถ้านั่นแหละ
ก็ กบถ่านค่ะ ใช่ค่ะ
เอามากลบเพราะมันไม่ต้องการความร้อน
อ๋
ใช่ค่ะ
มาก
อ
แต่มันต้องระอุอยู่ตลอดเวลา
ระบุตลอดเลยเพราะว่าต้องเขี่ย
หลังจากนั้นเอาตะแกรงขึ้นแล้วก็เอามันย่าง
วาง
ใช่ค่ะ
นะครับ เวลาย่างก็ย่างไปตอนนี้ก็กลับไปกลับมาเกลี่ยถ่านให้ความร้อนถึงกันทั่วถึง
เนี่ยตอนเขี่ยถ่านใช่ครับ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นไปเตรียมน้ำ
เตรียมน้ำต้มให้เดือด
เราใช้ ต้มให้เดือดแล้วใส่
ใส่ใบเตย
ใบเตยลงไป
ใบเตย
ค่ะแล้วก็ใส่หางกะทิ
ครับใส่หางกะทิลงไปก่อนท่านผู้ชมดูนะครับขั้นตอนนี้สำคัญมากใส่หางกะทิลงไปเสร็จเรียบร้อย
เดือดแล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ
เราสัดส่วนนี้ใส่น้ำตาลมากขนาดไหนยังไงกับน้ำ
น้ำตาลประมาณ15 โลค่ะ
15 โลต่อน้ำเท่าไหร่
ต่อน้ำ ไม่มากอะค่ะคือน้ำนิดเดียวแล้วก็มาใส่หัวหางกะทิ
นี่ตัดรสด้วยเกลือ
เกลือค่ะ
ท่านผู้ชมดูนะครับเมื่อสักครู่นี้เราใส่หางกะทิกับน้ำตาล
ครับ
ถูกไหมฮะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนมันเข้ากัน
ใช่ค่ะ เคี่ยวจนเดือดเข้ากัน
พอมันเข้ากันมันเดือด
นี่อันนี้ใส่หัวกะทิ
ใส่หัวกะทิลงไป
ค่ะรอเดือดอีกทีนึง
ต้องรอเดือดท่านผู้ชมดูไปก่อนนะครับจะเห็นภาพเขาจะค่อยๆกวนหัวกะทิให้เข้ากันค่อยๆนะฮะท่านผู้ชม แล้วปล่อยให้มันเดือด
ช้อนใบเตย
ถึงจะช้อนใบเตยออก
ใช่ค่ะ
ปล่อยให้มันเดือดไปก่อนนะครับ
ค่ะ
พอช้อนใบเตยออกเสร็จมันจะเดือด
อันนี้คือเดือดเดือดเดือดแล้วค่ะ
นี่เดือด
เดือดเสร็จแล้วตอนนี้ก็มาย่างค่ะ
เดือดรอบสอง ไปดูเรื่องย่างมันที่เห็นตั้งแต่ต้นตอนวางมันนั้นย่างกลับกี่หน
หลายหนมากค่ะ
กลับไม่รู้กี่ร้อยหน
ค่ะยืนกลับตลอด
เดี๋ยวจะอธิบาย ให้ฟังหลังจากนั้นก็จึงเอามาตัดเป็นท่อน
ใช่ค่ะ
ตามขนาดที่ต้องการ
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อตัดเสร็จผ่าต้องแกะ
แกะแกนออกแกนใน
แกนไส้ในออกเพราะมันเป็นเสี้ยน
ใช่ค่ะ
กินไม่ได้
กินไม่ได้
ไม่อร่อยแกะทิ้งแล้วจึงเอา
มาทับ
มาทับ นะครับ
ค่ะ
ทับเสร็จวางทิ้งไว้มันเมื่อสักครู่นี้เราได้น้ำแล้ว
วาง ได้น้ำแล้ว
น้ำนี้ท่านผู้ชมหัวกะทิมันจะลอยขึ้น
ช้อน ใช่ค่ะช้อนเอาหัวออก
มันจะลอยเองอย่างนี้เลยช้อนหัวเก็บไว้
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมดูนะครับเขาจะช้อนจนน้ำสีขาวๆซึ่งเป็นหัวเนี่ยหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับช้อนเอามาเก็บไว้แล้วเอามัน
คราวนี้ทับลงหม้อ
ที่ทับแล้ว ลงหม้อนานเท่าไหร่
โอ้
ประมาณ10 นาทีค่ะแล้วก็เข้าเนื้อแล้วเราก็ถึงจะช้อนขึ้นได้
10 นาที ให้มันดูดน้ำเชื่อม
น้ำตาลใช่ค่ะ
แล้วจึงเอามาราด
ราดหัวกะทิ
หัวกะทิก็เป็นอันเสร็จสิ้นมันย่างโบราณครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
ผมพูดค่อนข้างเร็วมากเพราะต้องการจะอธิบายท่านผู้ชมที่จะไปทำอาชีพอย่างละเอียดจึงอธิบายค่อนข้างเร็วมากแต่ตอนนี้จะกลับไปแล้วคุณอ้อครับหัวมันเดิมเลยทีเดียวนี่เขา
ค่ะ
นี่
เรียกกันว่ามันสำปะหลังขนาดการเลือกต้องเลือกมันสำปะหลังแบบไหน
โอ้โหหนัก
อ๋อต้องเลือกให้หัว ออกแดงๆค่ะ
หัวออกแดงๆ
คือตรงนี้ใช่ไหมฮะ
แต่
แก่มากหรือแก่น้อยหรืออ่อน
อ่อนค่ะ
ต้องเลือกอ่อน
อ่อน
จำไว้เลยนะฮะแล้วตอนนี้คุณจะรู้ได้ยังไงอะว่าจริงๆแล้วอันนี้อ่อนอันนี้แก่
ค่ะ
เออ
อ๋อ
เออ
จากขนาด
เวลาปอกอะค่ะเวลาปอกแล้วคือจะร่อน
อ๋อใช่
เวลามัน
ถ้ามันอ่อนนี่ปอกแล้วร่อนนี่คือว่าย่างแล้วข้างในเนื้อมันจะตุย
อ๋อ
ถ้าปอกไม่ร่อนนี่คือเนื้อไม่ดี
ฟังดีๆนะฮะแก่ไม่เอาเพราะถ้าแก่เอามาย่างมันจะ
แก่ไม่เอา ไม่ได้เสีย
ไม่ได้มันจะเสียเพราะฉะนั้นเมื่อได้มันมาเรียบร้อยท่านผู้ชมครับเอามาเสร็จเรียบร้อยเอามาปอกเปลือก
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอามาปอกเปลือกถ้ามันได้ขนาดคืออ่อนกำลังดีไม่แก่จัดและก็ไม่ใช่อ่อนจนเกินไปเปลือกที่ปอก
ค่ะ
จะร่อนเลย
เมื่อสักครู่เห็นจากภาพมันจะร่อนเลย
ร่อนเลยค่ะ
มันจะร่อนเลยฮะท่านผู้ชมไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ล้างแช่น้ำแล้วเอามาปอกมันจะร่อน
ไม่ต้องทำ ใช่ค่ะ
ร่อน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 จนเป็นอย่างนี้ตอน
ครับ
คือไอ้แดงๆนี่ออกมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
นี้ ใช่มันจะร่อนเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ฮะมันจะร่อนเนี่ยถ้ามันขวาฝานแนวขวางเนี้ยก็จะเปิดได้เลย
ไม่ถ้าเวลาปอกก็คือว่าเราจะต้องฝานยาวก่อนฝานยาวแล้วเราก็จะแตะ
ใช่ครับ
แซะนั่นแหละมันจะร่อนออกเลยฝานอย่างนี้
ง่ายเลยออกมาเป็น อ่า อ่า
แล้วก็แซะมันจะออกเลย
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้มันมีเคล็ดลับสำคัญห้ามตรงไหนแตก
ตรงหัวค่ะ
ดูดีๆท่านผู้ชมฮะเวลาที่ซื้อไปตรงนี้ถ้าแตกเมื่อสักครู่ที่เห็นในภาพเขาใช้
อ๋อ
อย่าเอาไป
ลวดรัด เขาใช้ลวดรัด ทำไมต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อท่านเอาขึ้นไปย่างถ้าท่านไม่รัดลวดหรือตรงนี้แตก จะย่างไม่สุก จะทำยังไงก็ไม่สุก
ไอ ไอมันออก
ไอมันจะออกครับ
อ๋อ
นี่คือเคล็ดลับไอมันจะออกไปเรื่อยๆคือย่างแล้วข้างในยังดิบอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านปอกเป็นๆต้องห้ามเด็ดขาดแตก
อ๋อ
ใช่ค่ะห้ามแตก
ห้ามแตกแต่บางทีมันก็มี
มีค่ะ
เพราะบางทีมันแก่ได้ที่ว่าง่ายๆมันแตก
แกะได้ที่เพราะมันร่อนจัด
มันร่อนจัดมันแตกเองต้องเอาลวดรัดรัดให้แน่นเลยแล้วเอาไปย่างแต่นี่พอพูดถึงตอนย่างตอนที่เอาไอ้นี่ไปนั่งตั้งไฟอยู่เนี่ยเมื่อกี้ท่านเห็นวิธีทำถ่านแล้ว
ละอุ
ท่านต้องค่อยๆทำนะ เพราะนั่นสำคัญมาก
ใช่ค่ะสำคัญ
นั่นคือสุดๆของเคล็ดลับของการย่างท่านเอาถ่านมาก่อนถ่านไม่ต้องจำนวนเยอะ
ครับ
เอาน้อยๆ เผาให้ระอุไฟแดงเลย
ให้แดงเลย
ให้แดงเลยค่ะ
แล้วก็เอาถ่านแม่รองไว้ข้างล่าง
ใช่ค่ะ
ฐานที่ยังไม่ต้องจุดนะ
เสร็จ ใช่
ใช่ค่ะ
ปกติเลย
ถ่านดิบถ่านดิบแล้วเอาไปวาง
ไปวาง
วางข้างบนเกลี่ยกันเอาพัด
พัดพัดพัด
อ่า
มันจะสุกขึ้นมามันจะสุกเขาเรียกไฟมันสุกมันบึบขึ้นมา
ค่อยระอุขึ้นมา
ใช่ค่ะ
มันระอุขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยพอเราดูมันเกือบจะทั่วถึงแล้ว
ใช่ค่ะ
เกือบนะค่อยเอาขี้เถ้า
กลบ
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 ให้ทั่ว
ให้ทั่ว
ความร้อนมันจะระอุอยู่ทั่วแต่นี้ถ้าแรงไปไม่ได้ก็เอาออกเอาถ่านออก
ค่ะ
เมื่อวางตะแกรงแล้วย่างมันใช้เวลาทั้งสิ้นกว่าจะเสร็จประมาณ3 ชั่วโมงครับ
โอ้โห
ฮะ ไอ้ที่เราเห็นออกเหลืองนิดหน่อยนะ
ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่กลับไปกลับมา
ค่ะ
กลั
กลับไปกลับมา
บบ่อยใช่ไหมฮะ
กลับบ่อยมาก
ตลอดเวลา
แสดงว่าบ้านใกล้ไม่ต้องค้าง
ค่ะเพราะว่าต้อง
นี่
กำลังจะแหม
กลับไปกลับมานั่น3 ชั่วโมงนะครับ
ใช่ค่ะเพราะ
3 ชั่วโมงเต็มๆครับ
จะยืนอยู่หน้าเตาตลอดเลยคือว่าจะไม่ได้ไปไหนเลยถ้าไปไหนนี่คือมันจะไหม้แน่นอน
ไม่แน่นอน
พอเดินไปปุ๊บหัวตบเลยไปนั่งหน้าเตา
เรียบร้อยเรียบร้อยระยะหลังปากเบี้ยวไปข้างเอาง่ายๆจุดใหญ่ เพราะฉะนั้น นั่นคือวิธีการ หลังจากนั้นแล้วการทำกะทิการทำน้ำเชื่อมผมไม่เห็นอะไรที่มันจะยุ่งยากมากนักท่านก็คงทำได้ตามที่บอกทุกอย่าง เวลาที่ท่านได้มันมาเสร็จเรียบร้อยพอท่านไปทับเสร็จเรียบร้อยท่านเอามาแช่ ในน้ำเชื่อมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ประมาณ10 นาทีมันจะดูด แล้วเวลาถ้ามันสุกทั่วถึง
ทั่วถึง
มันจะดูด
ดูดน้ำมันก็จะซึมเข้า
มันจะดูด อันนี้เราแช่มาแล้ว
แช่มาแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องชุบอีกทีหนึ่ง
นี่อันเลยทำเลย
ทำให้หน่อยทำให้หน่อย
นายทำให้หน่อยทำชุบอีกทีหนึ่งเอาอันนั้นชุบเลย
พี่เพียรทำให้หน่อยทำให้หน่อย ถ้าพวกผมจะกินอ่ะ
เอาอันไหนเอาอันไหนเอาอันไหน
อ่าไหนครับ
อันไหนได้หมดค่ะ
อันไหนก็ได้หยิบเลยคุณหยิบเลยคุณหยิบเอาเลย
เอาเลยครับตามสบายครับตามสบาย
เอาเลยอันนั้นละนี่ท่านผู้ชมเอาไปชุบอีกทีตอนจะขายใช่ไหม
เอามา
ตอนจะขายท่านผู้ชมลูกค้ามาแล้วชุบอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่
ระหว่างนั้นคุยกับลูกค้าหน่อย
เดี๋ยวนะคะ
ว้า
อันนี้
นะฮะ
คือผมไม่เคย
ยืมแป๊บหนึ่ง
ได้เลย
กินเลยนะอา
โอ้โหคุณผมจะบอกให้
โอ้โห
ไม่เคยเลย
อ่ะ
นี่ครับเสร็จไหม หยิบมือเลย
ได้ค่ะ เอามือเลยนะ
เอามือเลย
มือ นี่นี่
อ่าโอเค
ข้าว
นี่น้ำเข้าน้ำมันจะเข้าไป
อ๋อ
มีเปิดเอาน้ำเข้าด้วย
ข้างใน ไม่ต้องถึง
เออ
โทษโทษค่ะ
10 นาทีนะฮะรายการไม่มี
อ่า
อันนี้ไม่อันนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ใส่หัวกะทิค่ะ
เวลาหยิบขึ้นมาได้เลย เอาได้เลยนะฮะ หยิบขึ้นมาได้เลยฮะ
เอา
ช่วยจับนี่ช่วยจับ
ผมช่วยไหมผมช่วยขอโทษนะอ่ามาประคับประคอง
อ่ะมานี่นี่ดีกว่ามานี่
หนูเอานี่ดีกว่าหนูเอานี่หนูเอานี่ปั๊บ
นี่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 
อ่าอ่าอ่า
หนูวางนี่ปั๊บ
โอเค
แล้วก็เอาหัวกะทิราด
เลย
อ่า
หน่อย
หัวกะทิ
อ่า
ค่ะ
ราดเลยหัวกะทิไหนคะ
อ่า
นั่นหัวกะทิครับ
เนี่ยค่ะนี่หัวกะทิ
อ่าเชิญนะเชิญ
นั่นหัวกะทิครับ
นี่หัวกะทินะ
ครับผม
ราดเลย
เชิญนะ
ราดเลยครับ
อืม
เอาเลยค่ะ
ขอช้อนขออนุญาตนะครับ
หัวกะทิหัวกะทิครับครับครับ
เพื่อความรวดเร็วนะเดี๋ยวเวลามันจะหมดท่านผู้ชมครับนี่คือหัว
หัวกะทิราดเลย
อ่า
กะทินะครับ
อุ้ยตายช้อนมาอยู่นี่ได้ไงคะ
ราดนี่ครับราด
อืม
ราด
อืม
เวลาขายนะฮะ
อ่า
อันนี้คือย่างแห้งแล้วแล้วพอจะ
อย่างงก นี่ครับ
อ่า
ชุบใหม่ก็ได้ค่ะ
คุณอ๋
นี่ฮะคุณ
อมาคุณอ๋อมาทางนี้
อ้อมีส่วนตัวนี่คุณอ้อมีแล้ว
เอาเลยค่ะ
ไม่ต้องอ๋อเลยส่วนตัวเลยเหรอ
เอาเหรอ อืมนี่
นี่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 
คุณอ้อ
ท่านผู้ชมครับแล้วเวลาทานอย่างนี้ฮะนี่ฮะ แซะนี่
อาต้องชอบ
ขอโทษ
นี่ครับแซะ
เชิญนะ
ผมบอกเลยอาต้องชอบ
ผมชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
สำหรับอานะ10 คะแนนเต็ม
นี่
อืม
เหรอครับ
สำหรับผมให้เท่าไหร่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
นี่ฮะ ดูนะฮะ
จริง
ผมชอบมากอาหารต่างจังหวัดเนี้ย
สำหรับอาแล้วชีวิตนี้ดำรงด้วยความหวาน
โอ้ว้าวว้าวว้าว
โทษครับ
ว้าวว้าวว้าว
ถามเป็นความรู้ ไอ้ตรงนี้กินปะ
อร่อยมากท่านผู้ชม
กินหมด
กินได้หมดเลยค่ะ
กินได้หมด
เปลือกตรงเนี้ยที่มันค้ำหน่อยๆกินแล้วมันจะเพิ่มความหอม
อร่อย ใช่ถูก
หอมค่ะ
อย่าไปเขี่ยทิ้งนะเสียดายของ
อร่อยจริงๆท่านผู้ชมมันอร่อยล้ำ
กินให้เป็น
10 คะแนนเนี่ยนะผมให้12 คะแนนเลยจริงๆจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
คุณไม่ได้ขายมัน ย่างมันปิ้งอย่างเดียวคุณขายอะไรของคุณที่มันผสมผสานกันแบบเกินกว่าคนเขาทำกันนะจริงๆเกิน
อร่อยมากเลย
อร่อย
ท่านผู้ชมฮะมันหาทานไม่ได้อีกแล้ว
คือมัน หอม หวาน
ที่เด็ดๆแบบนี้ที่รักษาคุณภาพแบบนี้ท่านผู้ชม3
นะ
ชั่วโมงหน้าเตาไม่หมูหรอกถ้าท่านจะไปทำอาชีพก็ต้องรู้ด้วยว่าไม่หมูแต่ต้องรู้ต่อไปด้วยว่าจะไม่มีใครจากร้านท่านไปไหนเลย
โหไส้มัน
ท่านจะมีแฟนประจำสลับสับเปลี่ยนกันไปเอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่เอาไปถึงเขาแยกอย่างนี้นะแยกน้ำแยกนี้ท่านเอ๋ยใครเห็นก็รักใครเห็นก็ชอบและเท่มาก
เท่
อร่อยมาก
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเพียรขอขอบคุณร้านแตนมันย่างโบราณ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดนี่คือคุณค่าของชีวิตนี่คือคุณค่าของอาหารไทยที่หายาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่คือทั้งหมดจริงๆของเราในวันนี้จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยจริงๆครับอร่อยมาก อาหารต้านหนาว
ในช่วงปลายฝนต้นหนาวส่งผลให้ร่างกายของเราเป็นไข้นะครับโรคหวัดที่เกิดจากร่างกายปรับตัวไม่ทันแบ่งออกเป็น2ชนิดคือหวัดร้อนกับหวัดเย็นครับ
ใช่ใช่ใช่
แก้ได้ด้วยการดื่มน้ำขิงอุ่นๆหรือปรุงอาหารใส่ขิงใส่พริกไทยเยอะๆหรือไม่ก็ใส่พริกช่วยเพิ่มพลังแห่งความร้อนมากขึ้น
ครับปลากระบอกทอดเต้าเจี้ยวครับ
ใครที่ชอบทานปลา3ลง3รสอันนี้คือมิติใหม่ที่แตกต่างและอร่อย
ท่านกินปลากระบอกจนหมดเกลี้ยงแล้วสมมติแล้วเหลือแต่
ครับ
น้ำเนี่ยเอามา
น้ำมัน
กินได้
คลุกเคล้าเลย
เอามาคลุกข้าวได้เลยกินกับข้าวสวยร้อนๆได้อร่อยสุดๆสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม1 2 3
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน